พอดี หน้าที่รถหลายแฮงค่ะเพราะว่าในขนาดไหลยังบ่ได้เลยเด็กอะ <laughs> ยังบ่เกินเลยสงสัยเป็นงูกินหางสวัสดีพี่สมปองจ้าพี่สมปองเพิ่นก็ขายของเพิ่นเพิ่นก็อยากไปนำเนาะค่ะเนาะขอบคุณที่มาส่งกำลังใจนะคะเมื่อแรงเขาก็เต้นขอบคุณเนาะค่ะเนาะแรงนี้เขาก็จ้างหมอลำมาขอบคุณค่ะจ้างหมอลำมาขอบคุณ จ้างหมอลำดีแม่นุ่นจ้าแม่ต้อยบอกว่าทักทายยายสมปองพี่สมปองกะ สวัสดียายต้อยค่ะสวัสดีค่ะเพลงม้วนม้วนแล้วเป็นหมอลำนะคะเป็นหมอลำเป็นนักร้องค่ะมันมีห้องอัดของเพิ่นนำได้ค่ะเพิ่นจะไปร้องในห้องอัดค่ะน้ำตกหน้าฝนแท้ๆเนาะค่ะเนาะสีแรงอีหลีบ่ดอก <laughs> คุณนวรัตน์ก็สวัสดีค่ะสวัสดีพี่บุญไหลเนาะค่ะขึ้นมาข้างบนค่ะ ให้ ไหลไหลปกติจะจะขึ้นมูลค่านี้ได้แม่พี่บอสหมู่บ้านนี่ขึ้นคุณเพชรจ้าคุณเพชรทักทายคุณมาดามนุชคุณสวยจ้า น้องแก้มบอกว่าโยงโยงค่ะพี่นุชมาตื่นกันมากกับทำความสะอาดทำความสะอาดฟ้าวฟ้าวค่ะเดี๋ยวคนไข้มาจะได้เตรียมพร้อมเลยรับคนไข้เลยเนาะแต่มานั่งคุยเป็นบ่อึดนี่ดอกตะนั่นตะยังไปมองได้ก็มีครับรถไถก็มี <laughs> คนมีประสบการณ์เนาะค่ะเนาะแต่นั่นบอกจะหยุดมันว่า <laughs> แต่นั่นบอกเปิดตาน้ำบอกครับผมผอมผมผอมมันมาหนองเปิ่นเนาะค่ะเนาะคุณไพศาลบอกวันนี้คุณเพจบอกสุดยอดกันทุกคนเลยจ้าแม่พี่บอลบอกผัดเผ็ดจ้าแกงเฮ็ดจ้ายายพีดว่า คุณปิยนุชส่งกุหลาบมาแล้วบอกเมียเขาคือเป้าไม้ค่ะแก้มบุ๋มบอกคำถามสุดทนอีหยังคิด คิดเอ๊ะหมู่บ้านนี่หมู่ก้อนนี่บ่ได้ไล่แห้งรถบ้านนี่หมู่บ้านนี่มาไล่แน่ขึ้นนิดเดียวขึ้นนิดเดียวจ้าขอตัวนะคะน้องจ้าทักทายเพื่อน เพื่อนตายโยงโยง <laughs> ทักทายแก้มบุ๋มโยงโยงนะคะเนาะ บัตรคุณแม่ด้วยเนาะ เดี๋ยวนะคะ น้องแก้มมาเนาะค่ะเนาะเว้าถูกใจแท้คุณไพศาลมาเนาะค่ะเนาะคือรอคือรอแม่แม่นนมาเนาะค่ะเนาะคือรอคือสิยากเนาะยากกันนี่เพิ่นนะคะแม่ต้อย ยากแบบ หลุดบาสพี่สมปองแล้วหลุดสวัสดีจ้าสวัสดีแม่แดงขอบคุณนะคะขอบคุณแม่พี่บอสมาแล้วมาแล้วจ้า น้องกิน้องเปิ้ลก็ คุณไพศาลตานั่นบอกแก้มบุ๋มสวัสดีไม่เด้อน้องแก้ม แม่นุ่นก็สวัสดีตานั่นท่านลงแม่ต่อยก็ยังหลับแหละแม่ต่อยเป็นคนหลับแต่เว้นเนาะค่ะเนาะนอนแต่หัวค่ำแต่ว่าเพิ่นตื่นแต่เช้านะคะเพื่อแม่แดงสิตื่นเพิ่นก็เยี่ยมบ้านคนได้แปลงก็คือสิย่างน่านนี่ดอกค่ะกำลังอยู่ปสองทับเจ็ดเนาะค่ะเนาะคุณหมอสวัสดีช่างก้อมสวัสดีพี่สมปองจ้า น้องกิบเยียบ เดี๋ยวแม่แดงปิดไมค์กัน ได้ยินเสียงบอกได้ยินเสียงเป็นคนเหล็กลงบอกค่ะแดงค่ะคุณหมอบอกว่าคุณนุ่นขึ้นกี่โมงทักด้วยนะคะทักด้วยนะคะ ขึ้นจากโมงเนาะเก่าต่อแม่น้องน้องกิฟสวัสดีแม่พี่บอสจ้าสวัสดีแม่พี่บอสแม่พี่บอสก็สวัสดีช่างกอมเนาะค่ะค่ะกราบสวัสดีงามๆทักทายกันจ้าอ่าเหลืออีกสิบนาทีค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีครับคุณเพ็ญนภาแต่ต่อยบอกแม่ต่อยเลยค่ะบัตรคนจนถ้าคนมีเงินเขาตรวจสอบในธนาคารกับบ่มีค่ะแม่ต่อยบ่ได้ค่ะอ่าคุณสวยโสดกับสวัสดีแม่กินหอดแต่ลูกเด็กผัวข่อยเป็นนาแม่นวลเพิ่นบอกสวัสดีจ้า สวัสดีแม่วงเดือนมาละจ้าสวัสดีค่ะ แม่วนผลละแก้มบุ๋มสงสัยจะเตรียมตัวค่ะอบรมนะคะแก้มบุ๋มไปอบรมอยู่พัทยาค่ะ ไปอบรมอยู่พัทยาครับสวัสดี สวัสดีใครละค่ะแก้มบุ๋มแต่นั่นมาฝ้าวละเนาะย่านบ่ได้จ้าคุณวงเดือนสวัสดีคุณครูน้อยจ้าคุณครูน้อยคิดถึงทุกคนจ้ามาช้าแต่มาจ้าแม่พี่บอสบอกข้าวผัดข้าวผัดแปดสิบขึ้นไปแก้มบุ๋มมาค่ะครูน้อยบอกสวัสดีคุณสมบูรณ์แม่พี่บอสบอกหอยแชทถามถามข่าวใหญ่ให้เพื่อนเพื่อนเบิ้งน้ำตก <laughs> บ่มีเน็ตจ้าเน็ตบ่มีเพราะว่าลงไปในก้นน้ำตกก้นเหวใต้ภูเขาจะไม่มีเน็ตเนาะเป็นเลยครับคุณไพศาลบอกพี่วงเดือนว่าเอาทุเรียนมาอยู่เนาะยุ้มหัวลางจ้ายุ้มหัวลางแก้มบุ๋มบอกยุ้มหัวลางจ้าสวัสดีพี่เดือนไปหาปลาอีกบ่จ้าหมานคักแม่พี่บอดว่าเนาะค่ะเนาะเพิ่น เพิ่นได้ปลาหลายๆคุณค่ะ มีคนขายยางมา สวัสดีทุกคนเนาะค่ะเนาะสวัสดีกำลังใจจ้ารอคนไข้เนาะค่ะเนาะสวยสดก็สวัสดีคุณพรจ้าสวัสดีพี่พรพี่แม่ต้อยเคยเข้าไปห้องไล่พี่พรบ่คะพี่พรแล้วหลงครับน้องราชสวัสดีน้องราชเนาะค่ะเนาะและนั่นกับ morning ครับหญิงเพชร morning น้องหญิงเพชรจ้ะอันคุณหน่อยมาเนาะมาดามบอกวิธีเพื่อนแน่ครับคุณไพศาลบอกคุณโน้ตจุ๊บจุ๊บจุ๊บคุณต่อยคุณต้มยำจ้าคุณหมอเอ็นรอเลยจ้าน้องแก้มบอกแต่นั่นเอ็นรอเลยจ้าค่ะ คุณเดือนกับสวัสดีตานั่นสวัสดีครับกิ๊กคนที่หนึ่งครับ <laughs> แม่นนสวัสดีแม่ต้อยจ้าพี่พ่อนกับสวัสดีคุณเพนนับเราเนี่ยเดี๋ยวเขาไปหาเจ้าสัวบ่เจ้าสัวขึ้นเจ็ดโมงแม่แดงไปอยู่น้ำแม่ต้อยจนเริ่มต้นจนเนี่ยเนาะค่ะเนาะคุณเพนนภาสวัสดีค่ะผู้หน่อยว่าเอิ้นซื้ออ้ายแน่เด้อย่ำเธอมีแห้งกับเขา <laughs> ตาต้อยบอกน้องแก้มบอกจากใจว่าบอกทุกคนยายพิษบอกทักทายค่ะน้องแก้มคุณปิยนุชสวัสดีค่ะตานั่นสวัสดีคู่น้อยจ้าแม่พี่บอดกับเจ็ดโมงครึ่งหอดแปดโมงเนี่ยเนาะค่ะเนาะก็จะพากัน ทานข้าวมีบุฟเฟ่ไม่ยังกินข้าวแล้วก็จังค่อยจะเข้าอบรมเนาะค่ะเนาะ เนาะค่ะเนาะแม่ต่อยเฮาก็สดชื่นค่ะตื่นมาสู่อากาศเย็นๆน้องแก้มบุ๋มก็สวัสดีจ้าสวัสดีน้องดาคนหน้า <laughs> บอกนะ แม่นุ่นบอกแต่นั่นคือฮอดแต่ แต่นาเดชน์ผัวข่อยประมาณเนาะผ่านผ่านผ่านเซเว่นคุณหมอบอกน้องแก้มบุ๋มเนาะแต่นั่นก็สวัสดีครับอาหมวยคนตาหอมบอกแม่พี่บอด กำลังใจให้กันและกันแวะไปแวะมาพูดคุยทักทายได้เด้อค่ะเด้อ แม่แดง เป็นหยังเนาะค่ะเนาะจากใจว่าบ่เป็นหยังแม่แดงขอเบิ่งเวลาแป๊บหนึ่งค่ะ ค่ะ ค่ะ หนึ่งชั่วโมงตัวบ่ท่านเปล่าเด้อเปล่าเด้อเพิ่นว่าค่ะ น้องแก้มบอกพี่หมอคือบ่ขึ้นค่ะพี่หมอคือบ่ขึ้นพี่ต้องอุ้มขึ้นอุ้มลงค่ะว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นขึ้นลงบันไดบ่ได้แล้วเพิ่นอ้วนค่ะเพิ่นอ้วนแล้วเพิ่นก็ปวดขานำเช้าก็ต้องอุ้มลงการ์ตูนน่ารักมาแล้วค่ะคุณน้อยบอกสวัสดีคุณเพชรคุณคำพันธ์ผัดคะน้าหมูกรอบค่ะมกหน่อไม้แต่ต่อยว่าผัวเขาคือน้องจิ๊บสวัสดีพี่รักจ้าน้องจิ๊บก็เป็นน้องจิรพรที่เป็นพยาบาลอยู่อุบลเนาะค่ะเนาะพี่สมปองก็สวัสดีไปถามอ้ายโทนี่เนี่ย <laughs> ตาต่อยบอกไปถามอ้ายโทนี่นะ ตานั่นบอกอยากเห็นนะจ้าตานั่นบอกลู่เดชเป็นไผ <laughs> แม่นุ่นตานั่นถามลู่เดชจ้าคุณไพศาลสวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะแม่พี่บอสบอกผัดผักจ้าส่งรักรักคุณปีนุชส่งรักรักคุณน้อยเป็นงูกินหางเนาะพี่ปองเนาะย่ำใดเนาะสิเกินหอดปสามเจ๊เขือเนาะค่ะเนาะคุณหมอกับไก่สิหอดปหาเลยเด้ ค่ะคุณหมอมาตื่นกันมากกับทำความสะอาดทำความสะอาดฟ้าวๆค่ะเดี๋ยวคนไข้มาจะได้เตรียมพร้อมเลยรับคนไข้เลยเนาะแต่มานั่งคุยเพิ่นขึ้นในรถคือหมู่บ้านเนี่ยนะค่ะเพิ่นไหลในรถเนาะค่ะเนาะเมื่อนี้เพิ่นก็จะขึ้นเวลาปกติเพิ่นล่ะค่ะเพราะว่าหมู่บ้านนี่เพิ่นว่าจะเป็นไรบ่ใหญ่เด้แม่แดงสงสัยเนาะค่ะเนาะน้ำท่วมเพิ่นเพราะว่าเครือเพิ่นโหดเมิดล่ะค่ะน่าสงสารคนปลูกเนาะค่ะเนาะแต่นั้น จ้าคุณวงเดือนสวัสดีคุณครูน้อยจ้าคุณครูน้อยคิดถึงทุกคนจ้ามาช้าแต่มาจ้าแม่พี่บอสบอกข้าวผัดข้าวผัดครูน้อยบอกสวัสดีสิบหกตาหวานหวานจ้ายายพี่สวัสดีค่ะสวัสดีคุณยายเนาะแม่พี่บอสส่งหัวใจมาแล้วค่ะไปสานะแต่นั่นว่าพี่วงเดือนของข้าเจ้าเพิ่นปลูกอยู่หน้าผมพนะ ของข้าเจ้าเพิ่นปลูกอยู่หน้าผมข้างๆเพิ่นจะสร้างบ้านนะคะเพิ่นขนเหล็กลงจ้ะขนเหล็กลง เอาอยู่เอาเอา เอาอยู่เอามาอยู่ค่ะแดงก็คือสิย่างน่านอยู่ดอกค่ะกำลังอยู่ปสองทับเจ็ดเนาะค่ะเนาะคุณหมอสวัสดีช่างก้อมสวัสดีพี่สมปองจ้า น้องกีบอกสำบายดีครับทุกท่านค่ะคุณหมอก็สวัสดีครับผมตานั่นพี่สมปองก็สวัสดีตานั่นตานั่นสวัสดีเมตตาค่ะเนาะขอบคุณหลายๆที่มาเป็นกำลังใจให้แม่แดงค่ะเป็นจังไดเนาะพี่เฮากะหูจักกันโดนแหละเนาะค่ะพี่บุญไหลอยู่จังหวัดจับจุ่มจุ่มร่วม